ผักเหลือเยอะไหม
ผักมันมีเยอะอยู่จ้ะ
โอเคเดี๋ยวสองถุงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงนึงก่อนเดี๋ยวตรงนู้นอีก
บ้านเราต้องทุ่งหรือบ้านเราต้องทุ่ง
เอานี่เอาตัวนี้บ้านละถุง อ่า ต้นมะม่วง เอาเอาบ้านที่อยู่เท่านั้นแหละบ้านไหนไม่อยู่ไม่เป็นไร
ไม่เรียกไหม
เอา
มีคนอยู่
ทั้งหมดละ
ไม่เป็นไร ถ้ามีคนอยู่เดี๋ยวละไป
ข้างล่างก็มีคนหักเล็กมันเคยหมดเลย
เอาเอาเฉพาะตรงนี้แหละ
ถ้าพระอาจารย์ให้เด็ดแรกมันเคยมาทั้งหมดละ
มันมันน่าจะเอาแค่ตรงนี้ดีกว่า
เยอะจ้ะ
เอาเอาแค่ตรงนี้แหละ เอาเอาวางให้กับโยมก่อนสิ อ่า เออมีอะไรไหม ขนมข้าวต้มเหลือเหลือเหลือหลายมัดไหม เหลือถุงป่ะ ฮะ โยมจีดขนมข้าวต้มเหลือหลายเหลือถุงไหม
เหลือได้ได้ไปเช็คไหมคะ
เออเสื้อผ้ามาได้เลย ไข่ อืมเสื้อผ้าไข่ผัก โอเค เครื่องครัวข้าวสารผัก ของเล่น อ่าของเล่น <coughs> ฮะ เออเอาเอาเอามาให้ยัง เอาต้มนะโอเคเอามาเอาขอยังชีพนะโยมเนาะเอายังชีพครับอ่าอ่าเอาครับโชคดีครับ บ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหม
มี
ไม่จ้ะ
อ่าไปครับ ไป อันนี้ตรงนี้แหละ
ไม่ไม่ทุกบ้านเลยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาตรงนี้แล้วกัน
มารับของเลย
เอามาได้อย่างละชุด
ออกมาเลย
นี่อะไรชุด <coughs> เอามาอย่างละชุด
บ้านนี้ก็ไม่มีคน ไม่อยู่
ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มีอยู่ เอาเท่าที่มีคนอยู่
นี่แม็กมันใส่แม็กมา
เอาเท่าที่มีคนอยู่
แค่นี้บ้านเทศบาลไม่คนมีอยู่
อืม นี่ไม่มีคนอยู่สองหลังใช่ไหม
ล้างนุ่นไม่จ้ะ
หลังนี้มีใช่ไหม
รถไปได้อยู่
เดินหน้ารถมาได้นี่นะออกนี่ได้
รถออกได้อยู่นะ
มีไม่อยู่
ออกไปทางนู้นก็ได้ออกทางนี้ก็ได้
อ่า อืม ถุงหนึ่งเออโอเค เดี๋ยวหลัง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 ริม หนึ่ง เครื่องครัววางนี่นะ <coughs> เครื่องครัว ผักผ้าเครื่องครัว นี่ต้นมะม่วงใช่ไหม ใช่ดิต้นมะม่วงเออ ไปไปมาแล้วทุ่งมัธยอชายทุ่งนี่ก็ต้นมะม่วงอะนะ กลับวัดพอดีเลย เข้าวัดพอดี ครบไหม
รับของนั่ง
อ่านี่ของยังชีพนะของยังชีพเอาเอาเอาไว้ทานแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคนะ เออเออ
เออจะมาจ้า
เอาไข่ ไข่ เออไข่ สาร
นะอร่อยเด็กยังแย่งกันกินเลยอ่ะ
อืม
อร่อย
โอเค อ้าว เอาไว้ยังชีพเนาะ โอเคนะ อันนี้นี่ชุดหนึ่ง หลังเนี้ย เอาเอามาให้เขาเลย มีคนอยู่ไหม
มีคนอยู่ไหมคะ เนี่ย
เออ เอา
อาจารย์เอาของมาแจกค่ะ
มีแมสใส่ไหมคะใส่แมสให้หน่อยค่ะ
เอามาชุดหนึ่งครับ <coughs> นี่ก็ได้ วางตรงนี้ก็ได้
ไม่ต้องรีบค่ะสวมเสื้อก่อนค่ะ
อืม เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนั่นนั่นนั่นตรงนั้นนะครับตรงนั้นแหละครับเดี๋ยว
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โยมนั่งลงนั้นแล้วข้างบนนะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องยังชีพเครื่องยังชีพครับเครื่องยังชีพ ช่วงนี้อย่างว่าอะ มันโควิดอะเนาะ ไปไหนก็ไปว่าค่อยได้
จะไปไหนก็ไปไม่ได้
ใช่ไปตลาดก็ตลาดทัศาก็ปิดอืม
มีมอเลยระบาดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่ พอดีของยังชีพมาบริจาคให้ นะครับ เดินเดินหน้าไปเลย บอกให้เดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าไปเลย
โอ้เด็กไปจิตล่นเลยนะ
เออ
อย่างนี้ก็จะยืนขายอีก
เดี๋ยวเราต้องออกนี่ เออ เอาเอามาอย่างละชุดนะนะ <coughs> ไข่ด้วย อืม ข้างในนี่ ทางไปไหนเหรอ อ๋อมีทางไปได้อีกเหรอ
ถ้าไปไหนถ้าไปไหนไปไปเขาไล่อะไร
เหรอมีบ้านคนอีกเหรอ เหรอมี มีกี่หลังข้างใน
ศาลาจ้ะ
สามหลัง
ไปทำงานแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่มีคนอยู่
ไม่มีใคร
เหรอไม่เป็นไรครับ เราไม่ไม่ไม่ต้องเข้า <coughs> อ่าโอเค แตกอีกแล้วเหรอ
จ้า
มันมีพวก
ค่ะสู้ๆค่ะ
ฮะ
พี่เขาบอกสู้ๆค่ะ
อ๋อ โอเค อืมผัก เครื่องครัว ขนมอ๋อขนมมาแล้ว อันนี้คือของยังชีพนะโยมเนาะครับเอามาให้นะครับครับผมอ่ามีความสุขนะครับ ครับผมครับผม อ่ะไปครับ นี่เราก็จะ เดี๋ยวเรา จุดสุดท้าย จุดจุดตรงนี้สุดท้ายละ เราลดตรงนี้หมดเลย มีห้าหกเจ็ดหลังใช่ไหม ละหมดเลย เออ ฮะ
ปลวก
ปลวกก็ดิ
ปลวกมันขึ้นเลย
อ๋อปลวกมันขึ้นไงนี่อะดิมันอยู่กับไอ้อะไรอะมาม่า ไข่นี่เรามีถุงไหม เราต้องแบ่ง เหลืออีกเจ็ดหลังมั้ง เจ็ดหลังนี่
ข้าวเหลือเหลือถุงเดียว
ฮะ
ข้าวเหลือถุงเดียว
<coughs> ขนมนี้ไหมเออไข่ไข่แบ่งแบ่งได้ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเน้นผักเอา
ไข่แบ่งได้
โอเคไป้าย